สวัสดีครับผม วันนี้มี Alfa Romeo คันนี้ทำเก็บเลยนะครับผม วางเครื่องใหม่มาเป็น V6 2005 นะครับผมมาทำเฮดเดอร์ด้วย คันนี้ลูกค้า ส่งเขามาถอดเขามาครั้งแรกเนี่ยมาขึ้นเฮดเดอร์ นะครับผมเนี่ยขึ้นเฮดเดอร์ เฮดเดอร์เป็น2ตัวหน้าหลังเป็นเครื่อง V6 นะครับผม แล้วก็สไลด์รถมาทำต่อข้างล่างต่อวันนี้ ก็ทำเต็ม max เลย ใส่ cat ด้วย เอาอัตราเร่งเอาขับสนุกเอามีเสียงนะครับผมก็มาดูท่อพักเก่าเขาก่อนเป็นยังไง ของเดิมอ่ะเดินมา2 นิ้ว 2เนี่ย2 นิ้ว 2มีพักกลางลูกนึง แล้วก็พักท้ายลูกใหญ่มากเลยเนี่ย นะครับผม แล้วก็ท่อนหน้าเขาไม่มีมามีมาแค่นี้ แล้วก็มาขึ้นใหม่ งานคันนี้ เก็บเนียบๆสวยๆเลย 2-3 วันนะครับผมเนี่ยเดินเฉพาะท่อนข้างล่าง เนี่ยเฮดเดอร์ที่บอกใส่2ตัว ครับ เดินใส่2ตัวแล้วก็เดินวายคู่2นิ้ว ข้ออ่อน2ตัว ใส่แคท2ลูก ทำง่าม เดิน2 นิ้ว 2ใส่ท่อใบพัด1ลูก แล้วก็พักท้ายขึ้นมาใหม่ นะครับผม แถมปลายนะครับผม วันนี้ก็มาทำอีก 35,000 นะผมพร้อมแคท2ลูกแถมปลายด้วย ก็คันนี้ไม่ได้ติดฟังเสียงนะครับผมว่าเครื่องยังติดไม่ได้เขาต้องไปทำไล่เก็บต่อ นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ ได้รถมาดีๆอยากทำท่อไอเสียมาอยากทำเก็บ มาได้เลยนะครับผมแต่ขอเวลานิดนึงอาจจะช้านิดนึงแต่ว่างานทุกอย่างเนี่ยคือละเอียดยิบ ดัดท่อไร้รอยต่อไร้รอยคอดเนียนกริบหมดทุกจุดนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ